ขึ้นไฟท้ายก็แตกแถมโดนทุบรถเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าเป็นเพื่อนบ้านกันที่เธอเคยไปให้ความช่วยเหลืออีกต่างหากเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมคะนี่ก็คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็คือคุณวัฒนาบัวขมอายุ 33 ปีพาตำรวจสภ.เมืองอ่างทองไปตรวจสอบ เพราะว่าท้ายรถเก๋งเขาถูกฟันด้วยของมีคม 17 ที่ ไฟท้ายถูกทุบแตกค่ะ จอดไว้หน้าบ้านที่ตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองอ่างทองเขาบอกว่าจริงๆเขาก็จอดรถหน้าบ้านประจำไม่ขวางทางใครอีกต่างหากนะตอนแรกยังไม่รู้ว่าใครทำจนกระทั่งญาติมาบอกว่าสักตี 3เนี่ยมีเสียงดังที่หน้าบ้านลุกมาดู ก็เห็นผู้หญิงที่เป็นเพื่อนบ้านเนี่ยเอามีดมาฟันรถนั่นแหละแต่ไม่กล้าออกมาค่ะงงมากเขาบอกไม่เคยมีปัญหากับเพื่อนบ้านคนนี้เลยแถมยังเคยช่วยเหลือตลอดนะเอาเสื้อผ้าไปให้ด้วยแต่ล่าสุดผู้หญิงคนนี้เอามาทิ้งขยะเขาก็ถามว่าทิ้งทำไมเขาบอกก็ไม่ได้ใส่แล้วก็ทิ้งอ่ะเขาก็คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรแต่ไม่รู้ว่าทำไมต้องมาทำกับรถเขาแบบนี้เดี๋ยวตำรวจค่ะจะมีการเรียกคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ผู้หญิงเพื่อนบ้านคนนี้ที่ทำเนี่ยมาสอบปากคำแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีว่าจะเอายังไงค่ะ
เออ ครับ อืม ครับ
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง